สาวไม่สนคนไม่เหงาซันนี่รับไม่โฟกัสใดๆชีวิตดีเมื่อมีสองเหมียว จากที่เย็นชาไม่สนใจอะไรเท่าไหร่ปล่อยผ่านชีวิตให้อยู่หล่อๆไปวันๆแต่ตอนนี้มีเธอแมวเหมียวเข้ามาเติมเต็มความสุขทำให้รู้ว่าต้องอยู่ดูแลเจ้าตัวน้อยๆให้ดีต่อจากนี้ไปไม่มีเหงาแน่นอนสำหรับพระเอกหนุ่มสุดเซอร์ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่ล่าสุดกลายเป็นท่านชายสายละมุนไปเสียแล้วเพราะเจ้าตัวออกอาการคลั่งรักเจ้าสี่ขาหน้าคนเข้าไปแบบเต็มเปา โดยเจ้าตัวได้เล่าความหรรษาหลังรับสองเหมียวมาเลี้ยงดูด้วยอารมณ์ดีๆว่า ผมงอกหมดแล้วเนี่ยลูกชายสองอยู่ดีๆก็ได้มาครับมันเป็นพรหมลิขิตจากการมีลูกชายไม่เคยรักใครขนาดนี้ ออกมาแล้วก็คิดถึง ซึ่งทั้งสองมีชื่อว่าแหลมจอยดีแล้ว และชื่อหลี่มู่ไป กอดรัดฟัดเหวี่ยงทุกวันคนชอบบอกว่าแมวนิสัยไม่ดีผมว่าดีมากเลยอะรู้สึกชีวิตดีมากเลยมีแมว ไม่ใช่ทาสเขาเป็นเด็กดีบางคนบอกแมวนิสัยไม่ดีแมวชอบกวนผมว่าดีมากไม่มีการข่วนโซฟา ซึ่งในมือถือส่วนใหญ่มีแต่รูปน้องไม่ค่อยถ่ายตัวเองอยู่แล้ว